น้องสบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ของซัมเบอร์สุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็ลิงก็มาไล่หอบเที่ยงเนาะพี่น้องมาร่วมกับพี่กับน้องเนาะเป็นช่วงพักเวียกเนาะพี่น้องผู้ใดที่ว่าพักเวียกพักงานแล้วเนาะบ่ทันได้อ่าบ่ทันได้ไปทำงานเนาะยังเป็นช่วงพักผ่อนผู้ใดที่ว่างเวียกก็มาโอบมาร่วมกับสาวลิงได้เด้อพี่น้องเนาะลิงก็สินั่งท่าก่อนเนาะพี่น้องนั่งท่า เอฟ ซี เข้ามาก่อนเนาะนั่งท่า เอฟ ซี เข้ามาเว้ามาร่วมกันเนาะพี่น้องเป็นจั่งใดกินข้าวเที่ยงเบิดละบ่พี่น้องปองปายเนาะสาวลิงก็กำลังกินข้าวเที่ยงแล้วเดี๋ยวนี้เนาะพี่น้องก็มาไลฟ์สดโอ้ลมกับพี่กับน้องเนาะกับ เอฟ ซี เนาะก็สิได้นั่งนั่งท่าก่อนเนาะพี่น้องนั่งท่า เอฟ ซี ก่อนเนาะพี่น้องสบายดีพี่น้องสบายดีเนาะ เอฟ ซี หนึ่งคนที่เขามาเบิ่งไลฟ์สาวลิงในตอนนี้เนาะสบายดีเด้อเนาะอ่า เอฟ ซี หนึ่งคนเนาะสบายดี เอฟ ซี เก้าคนเนาะที่เขามาเบิ่งไลฟ์สาวลิงในตอนนี้เนาะเขามาแล้วก็ฝากทักทายสบายดีสาวลิงแหน่เด้อเนาะมาทักทายสบายดีสาวลิงแหน่เนาะมาคอมเมนต์ทักทายสาวลิงได้เด้อเนาะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวลิงแหน่เด้อพี่น้องเนาะมากดไลค์ให้สลิงเป็นกำลังใจในการไลฟ์สดแน่เนาะกดติดตามให้ลิงได้มีกำลังใจในการอัดคลิปเนาะพี่น้องในการอ่าเฮ็ดคลิปแล้วก็มาไลฟ์สดต่อไปเนาะพี่น้องสบายดี เอฟ ซี สิบสี่ คนเนาะที่เข้ามาเบิ่งไลฟ์ในตอนนี้เนาะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวลิงแหน่เด้อพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวลิงเนาะได้มาไลฟ์สดต่อๆไปเนาะพี่น้องไผว่างไผที่ยังบ่ทันได้ก็ไปทำงานเนาะอ่า เอฟ ซี คนไหนที่ยังว่างเนาะยังไม่ได้ไปทำงานก็มาโอ้มาลมเนาะมาเว้าอ่าทักทายสบายดีสาวลิงแหน่เด้อเนาะพี่น้องมาลิงมานั่งไลฟ์คนเดียวบ่มี เอฟ ซี มาทักทายสบายดีนี่กะสิเงียบเหงาได้เนาะพี่น้องกะสิบ่มีหมู่ปากหมู่เว้ากะสิไลฟ์ได้บ่โดนเนาะถ้าลิงมาทักทายสบายดีมาทักทายสบายดีสาวลิงแน่เนาะเพื่อให้สาวลิงมีกำลังใจในการไลฟ์สดต่อๆไปเนาะพี่น้องถ้าเรามีหมู่ปากหมู่เว้ามี เอฟ ซี มาทักทายมาโอ้มาลมนำก็เฮ็ดให้ลิงมีกำลังใจในการไลฟ์สดไลฟ์ยาวๆไปเลยก็ได้เนาะพี่น้องขอแต่มี เอฟ ซี มาปากมาลมนำเนาะพี่น้องสบายดี เอฟ ซี สาวเก่าคนเด้อกินอาหารเที่ยงเบิดละบ่เนาะทานข้าวเที่ยงหรือยังเนาะอ่ามีไผแน่เนาะบ่ทันกินข้าวเที่ยงเนาะก็มาทักทายกันได้เนาะมีผู้ใดแน่กินแล้วก็มาทักทายกันได้เนาะพี่น้องได้หยังเป็นอาหารเที่ยงเนาะได้หยังเป็นอาหารกลางวันเนาะพี่น้องก็มาทักทายสลิงมาคอมเมนต์ หลินนำสาวหลิงแหน่เด้อพี่น้องเนาะ กะสินั่งท่าเนาะพี่น้องนั่งท่า เอฟ ซี คอมเมนต์ทักทายสบายดีเข้ามาเนาะพี่น้องมื้อนี้สาวหลิงกะบ่ได้ออกสวนเนาะพี่น้องอยู่เรือนเนาะอยู่เรือนมื้อนี้เนาะเก็บหมากกาแฟเนาะพี่น้องเก็บหมากกาแฟอยู่ใกล้กับเรือนเลยเนาะอยู่ติดเรือนเลยเนาะพี่น้องก็เลยได้ออกมาไลฟ์สดรอบบ่ายเนาะพี่น้องรอบเที่ยงเนาะอันเก็บหมากกาแฟแล้วแล้วก็มาแต่งกินเนาะพี่น้องมาตำหมากหุ่งเนาะตำหมากหุ่งอันต้มไก่เนาะพี่น้องตำบักหุ่งแล้วก็ต้มไก่เนาะมื้อนี้อาหารดีเนาะพี่น้องก็เลยว่ากินข้าวแล้วแล้วก็มานั่งไลฟ์สดเนาะมาโอ้มาลมกับพี่กับน้องเบิดสุผู้สุคนเนาะผู้ใดที่ว่าว่างเวียกเนาะช่วงนี้เนาะบ่ได้อ่าทันทำงานเนาะเป็นช่วงพักผ่อนก็ช่วงพักผ่อนหย่อนใจเนาะพี่น้อง <laughs> ตอนเที่ยงเนาะกินข้าวเที่ยงแล้วก็ต้องนอนพักผ่อนเนาะพี่น้องก็มาทักทายสบายดีสาวหลิงแหน่เด้อเนาะจั่งใดก็หลิงมาไลฟ์ได้อยู่ที่สี่นาทีปลายแล้วเนาะพี่น้องก็ยังบ่มี เอฟ ซี มาทักทายสบายดีสาวหลิงเลยเนาะจั่งใดก็มาทักทายสาวหลิงแหน่เนาะพี่น้องเอ่ยคำว่าสบายดีก็ดีใจแล้วเนาะพี่น้องอ่าฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดติดตามช่องสาวหลิงแหน่เด้อเนาะหลิงกำลังเปิดช่องใหม่เนาะพี่น้องก็ยังมีคนติดตามบ่หลายเนาะก็ฝากเนาะฝากพี่ฝากน้องฝากอ่าทุกๆคนเนาะเป็นกำลังใจด้วยการกดติดตามช่องให้หลิงแหน่เด้อพี่น้องเนาะสบายดีเด้อ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่เนาะหกสิบคนเนาะหกสิบเอ็ดคนในตอนนี้เนาะเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามช่องหลิงแหน่เด้อพี่น้องเนาะมาทักทายสบายดีสาวหลิงแหน่เนาะ <coughs> มื้อนี้ก็มานั่งไลฟ์ตอนเที่ยงเนาะพี่น้องมานั่งไลฟ์ตอนเที่ยงเนาะมาโอ้มาลมกับพี่กับน้องเนาะในยามเที่ยงเนาะพี่น้องอากาศร้อนเนาะพี่น้องมื้อนี้อากาศร้อนเพราะว่าแสงแดดออกมาหลายเนาะพี่น้องมื้อนี้เนาะแสงแดดเต็มเลยเนาะพี่น้องอากาศก็เลยร้อนผิดปกติเด้อมื้อนี้เนาะ <laughs> ก็มีเหือมีหยังพู้นแหละเนาะพี่น้องมื้อนี้อากาศร้อนเนาะเฉพาะเขตเมืองเล่างามเด้อพี่น้องเนาะเฉพาะเขตเมืองเล่างามแขวงสาละวันแม่นอาอากาศร้อนเนาะพี่น้องมื้อนี้เนาะสบายดีเด้อ เอฟ ซี เนาะอ่ะนูรินูริยะบ่นูนูริยะวาเลาะเนาะอ่ะสู้ๆเนาะขอบใจเด้อกำลังใจเนาะขอบใจอ่ากำลังใจจาก เอฟ ซี นูริยะเนาะวาเลาะเนาะสู้ๆเนาะเพิ่นส่งนิ้วอันนี้สู้ๆมาให้สาวหลิงเนาะสู้ๆโดยสาวหลิงก็สิสู้ๆเนาะขอบใจเด้อที่เป็นกำลังใจให้หลิงเนาะเข้ามาแล้วฝากกดติดตามช่องสาวหลิงแหน่เด้อพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้หลิงแหน่เนาะหลิงก็เปิดช่องใหม่ก็กำลังมีความพยายามเต็มที่เลยแหละพี่น้องเนาะอยากให้ช่องของตัวเองมีการพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องแต่ว่า ช่องของหลิงจะพัฒนาได้ก็ญ้อน เอฟ ซี เนาะเป็นคนที่ว่าให้กำลังใจที่ดีที่สุดเนาะบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทย เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศเนาะก็ล้วนแล้วแต่แม่นกำลังใจที่สำคัญเนาะสำหรับสาวหลิงในการอ่าออกมาไลฟ์สดเนาะพี่น้องเนาะ มอดเนาะสบายดี น้องอ้ายเป็นคนไทยอยู่ อยู่จังหวัดบ่ชลบุรี สู้ๆเด้อน้อง โอ้โดยขอบใจเด้ออ้ายเนาะขอบใจอ้ายมอดหลายๆเด้อที่เป็นกำลังใจให้หลิงเนาะขอบใจหลายๆ เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะขอบอ้ายมอดว่าสู้ๆเด้อเป็นกำลังใจให้น้องเนาะขอบใจอ้ายหลายๆเด้อเนาะสู้ๆเนาะอ้ายมอดเนาะ <laughs> ก็สิสู้จนกว่าอ่า YouTube ของหลิงจะประสบผลสำเร็จเนาะอ้ายเพราะว่าหลิงก็สร้าง YouTube มาได้อยู่ประมาณ หกเจ็ด เดือนแล้วเนาะก็ยังบ่ทันผ่านเนาะอ่ะแม่เอิ้นเนาะไปหาแม่ก่อนโดยสบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี สาวหลิงเบิดสุขุสุคนเนาะแม่ฮ้องใส่เนาะมีแขกมาเฮือนก็ไปย่อน้ำเนาะพี่น้อง <laughs> ไปย่อน้ำให้แขกเนาะเพราะว่ามีแขกมาเฮือนเนาะมาจากต่างแขวงและก็ต่างเมืองเนาะพี่น้องก็เลยได้ไปรับแขกเนาะก็เอาน้ำออกไปย่อเนาะแม่เพิ่นฮ้องใส่สบายดีเด้อ เอฟ ซี สามสิบห้าคนเนาะที่เข้ามาเบิ่งไลฟ์สาวหลิงในตอนนี้เนาะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหลิงแหน่เด้อเนาะมาโอ้มาลมกับหลิงแหน่เนาะพี่น้องอืมเป็นจั่งใดกินข้าวเที่ยงหมดแล้วบ่น้อ <laughs> สาวหลิงก็กินแล้วเนาะผู้ใดที่ว่าได้หยังกินเนาะได้หยังกินเป็นอาหารเที่ยงก็มาเว้ามาลมสู่กันฟังก็ได้เนาะผู้ใดที่ว่ายังบ่ทันได้กินข้าวเที่ยงอาหารเที่ยงก็มาลมนำกันได้เนาะ <laughs> เป็นช่วงผ่อนคลายเนาะพี่น้องเป็นช่วงผ่อนคลายเนาะผ่อนคลายอ่าสมองจากการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะหรือว่าเป็นช่วงผ่อนคลายพักผ่อน อ่า ห่างกายไปในตัวเนาะ ก็มาโอ้มาลมกันได้เนาะพี่น้อง มาถามข่าวถามข่าวทักทายสบายดีสาวหลิงได้เด้อเนาะ หลิงก็มื้อนี้เก็บกาแฟอยู่เรือนเนาะพี่น้อง ก็มีเวียกบ่หลายปานใดมื้อนี้เนาะ หมากถั่วดินก็ปอกแล้วแล้วเนาะ ถ้าแต่เอาไปปลูกเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็มีแต่เก็บกาแฟแล้ว หมากกาแฟก็คือปลูกถั่วดินเนาะ ปลูกถั่วดินแล้วแล้วก็เสียหญ้าสวนเนาะ เสียหญ้าสวนกาแฟแล้วก็คือ ไปลกมันต้นต่อพี่น้อง ไปลกมันต้นต่อเนาะ เวียกนี่หลายเนาะพี่น้อง ยาวเหยียดเป็นหางว่าวพู้นแหละเนาะ บ่สุดจักเทื่อเนาะ อย่างน้อยว่าลกมันแล้วเนาะ ลกมันแล้ว ลกมันแล้วก็กลับมาสู่การเสียหญ้าหมากถั่วดินอีกเนาะพี่น้อง ฉะนั้นเวียกนี่คือวงจรชีวิตเนาะพี่น้อง อ่า เวียกคือวงจรชีวิตเนาะ กลับไปกลับมา <laughs> บ่เบิดจักเทื่อแม่นบ่พี่น้อง <laughs> ก็บ่ต่างหยังจากเราทำงานเนาะ ทำงานก็คือกันเนาะ ทำงาน อ่า ในโรงงานหรือว่างานต่างๆก็คือกันเนาะพี่น้อง กลับมาเรือนกินข้าวอาบน้ำเนาะ อาบน้ำนอน ตื่นแต่นอนไปเวียกเนาะ ตื่นไปเวียก เลิกจากเวียกกลับมากินข้าวอาบน้ำนอน นอนตื่นไปเวียกนั่นแหละเนาะพี่น้อง ก็คือวงจรชีวิตของแต่ละคนมันก็บ่คือกันเนาะพี่น้อง วงจรชีวิตของแต่ละคนก็อาจสิบ่คือกัน บางคนก็สิ อ่า ตื่นดึกลุกเช้าเนาะ บางคนตื่นสวยเนาะ ไปทำงานสวยเนาะ แต่ว่ารายได้ของแต่ละคนก็บ่คือกันเนาะพี่น้อง คือสาวหลิงนี่ก็เวียกหลายเนาะ คือเวียกของสาวหลิงนี่แม่นตื่นดึกลุกเช้าเนาะ ไปทำงานเนาะ ไปทำงานมาพักผ่อน พักผ่อนตอนสวยเนาะ <laughs> กินข้าว ก็ออกไปทำงาน เอ่อ ต่อเนาะพี่น้อง เวียกหลายเนาะพี่น้อง โดยเฉพาะแม่นเวียกไร่เวียกสวนเนาะ เวียกสาวหลิงก็คือเวียกไร่เวียกสวนเนาะ บางคนก็สิอาจจะเป็นเวียกโรงจักรโรงงาน หรือว่าเป็นเวียก อ่า ไปละไปการก็มีเนาะ แต่ละคนก็มีหน้าที่เวียกของแต่ละคนบ่คือกันเนาะ ฉะนั้นช่วงพักผ่อนก็มาโอ้มาลมนำหลิงแหน่เด้อเนาะ มาทักทายหลิงแหน่เนาะพี่น้อง หลิงก็มานั่งไลฟ์ <laughs> นั่งไลฟ์คนเดียวเนาะ เพราะว่ายังบ่มี เอฟ ซี ทักทายสบายดีเข้ามาเลยเนาะพี่น้อง หลิงก็สินั่งท่าประมาณ สามสี่ นาทีเนาะพี่น้อง ถ้ายังบ่มี เอฟ ซี ทักทายเข้ามา สาวหลิงก็สิได้ปิดไลฟ์เนาะพี่น้อง ไปเก็บ อ่า เปลี่ยนเครื่องเนาะ เตรียมตัวไปเก็บกาแฟต่อเนาะพี่น้อง <laughs> ถ้ายังมี เอฟ ซี มาเว้ามาลมนำก็สินั่งไลฟ์ลมกับ เอฟ ซี ก่อนจักเล็กจักน้อยเนาะพี่น้อง ก่อนจะไปปิดไลฟ์เนาะพี่น้อง เอ่อ นั่งท่าก่อนเนาะพี่น้อง <laughs> นั่งท่าประมาณ สามสี่ นาทีก่อนเนาะ เผื่อว่ายังมี เอฟ ซี เข้ามาทักทายสบายดีสาวหลิงเนาะพี่น้อง หลายบ่คนไปรวมหมดบ้านเลยเนาะ ไผได้หลายกว่าหมู่
สุจัน
จันแพทย์นี่บ่
อืมเออเออจอง
เออ ได้เท่าไหร่คะ สบายดีเด้อสบายดีพี่น้องปองปายที่เข้ามาใหม่เนาะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวหลิงแหน่เด้อพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหลิงเนาะในการออกมาไลฟ์สดมาโอ้มาลมกับพี่กับน้องคือเก่าเช่นเก่าเช่นเคยหั้นแหละเนาะพี่น้องอ่าจั่งใดก็ เอฟ ซี คือกำลังใจที่ดีที่สุดหั้นแหละเนาะพี่น้องสำหรับสาวหลิงเนาะก็สินั่งท่า เอฟ ซี ก่อนเนาะเผื่อว่า เอฟ ซี ของสาวหลิงยังคาเวียกคางานบ่หรือว่ายังกินข้าวเที่ยงบ่ทันแล้วบ่เนาะ <laughs> ผู้ใดเข้ามาตามหลังก็ฝากมาคอมเมนต์ทักทายสาวหลิงแหน่เด้อพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่เจ็ดคนเนาะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหลิงแหน่เด้อพี่น้องเนาะสองลิงกะหลิงสาวลาวเนาะพี่น้องเป็นภาษาไทยเด้อเนาะ <laughs> นั่งถามมาได้สี่นาทีเนาะกะยังบ่มี เอฟ ซี ทักทายสบายดีเข้ามาฉะนั้นหลิงก็สินั่งท่าต่อไปประมาณสองนาทีสามนาทีเนาะพี่น้องถ้ายังบ่มี เอฟ ซี ทักทายเข้ามาหลิงก็สิได้ปิดไลฟ์เนาะเตรียมตัวออกไปปฏิบัติหน้าที่ก็คือการเก็บปากกาเฟกลางเนาะพี่น้องให้แล้วภายในมื้อนี้เนาะสวนทางนอกแล้วแล้วเนาะยังสวนติดเรือนเนาะยังสวนที่ใกล้บ้านเนาะพี่น้องยังบ่แล้วจักเทื่อ <laughs> มื้อเช้านี่ก็เก็บสวยเติบเนาะก็บ่ได้เฮ็ดแต่เช้าเนาะมื้อเช้าเพราะว่าตัวเองก็ปั่นเครื่องซักเครื่องแหน่พี่น้องเนาะเพื่อสิแล้วก็โดนเติบพี่น้องอืมหมดเนาะสบายดี เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะที่เข้ามาโอ้ลมนำสาวหลิงเนาะสาวหลิงก็สินั่งท่าก่อนเนาะสบายดี เอฟ ซี แปดคนเนาะที่เข้ามาเบิ่งไลฟ์สาวหลิงในตอนนี้เนาะเข้ามาแล้วผู้ใดใจดีก็ฝากกดไลค์ให้สาวหลิงแหน่เด้อจักหนึ่งไลค์สองไลค์เนาะเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามช่องหลิงแหน่เนาะเข้ามาแล้วก็มาทักทายกับสาวหลิงแหน่เนาะมาถามข่าวถามข่าวสาวหลิงเนาะหรือว่าบอกข่าวบอกสภาพอากาศเนาะทางบ้านเนาะเป็นจั่งใดเนาะสภาพอากาศทางบ้านเมืองเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องสภาพอากาศทางประเทศไทยเนาะพี่น้องชาวประเทศชาวไทยเนาะเป็นไงบ้างเนาะอากาศหนาวไหมอากาศร้อนไหม <laughs> ก็ทักทายเข้ามาหาหลิงได้เนาะลมกันเนาะพี่น้องอยู่ที่ประเทศลาวอากาศอ่าไม่หนาวนะวันนี้เนาะอากาศไม่หนาววันนี้อากาศปกติเนาะพี่น้องอาจจะร้อนเนาะวันนี้มีแสงแดดเยอะมากเนาะกะร้อนเนาะวันนี้เนาะแต่ว่าตอนค่ำๆกะบ่ฮู้ว่าสิร้อนหรือสิหนาวเนาะพี่น้องเพราะว่าส่วนหลายอยู่ที่ทางเมืองเลางามนี่ส่วนหลายจะเป็นกลางเว็นนี่อากาศจะเย็นอาจจะอากาศจะปกติเนาะกลางเว็นเนาะแต่กลางคืนนี่อาจบางทีอาจจะเป็นอากาศหนาวก็เป็นไปได้เนาะพี่น้องเฉพาะเขตเมืองเลางามเนาะอยู่แขวงอื่นสาวหลิงก็ บ่ฮู้เนาะว่าอากาศเป็นจั่งใดเนาะ เพราะว่าหลิงก็อยู่ที่เมืองเล่างามเนาะ ขอบใจ เอฟ ซี เด้อที่กดไลค์ให้หลิงหนึ่งไลค์เนาะ ขอบใจหลายๆเด้อเนาะ ผู้ใดใจดีก็กดเพิ่มเป็นไลค์ที่สองให้หลิงแหน่เด้อพี่น้องเนาะ ขอบใจ เอฟ ซี ที่กดไลค์ให้หลิงหนึ่งไลค์เนาะ ตอนนี้หลิงมาไลฟ์ได้อยู่ที่สิบห้านาทีปลายนะพี่น้อง แต่ว่ามี เอฟ ซี กดไลค์ให้หลิงอยู่หนึ่งไลค์เนาะ หนึ่งไลค์ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดสำหรับอ่าสาวหลิงที่ออกมาไลฟ์และมี เอฟ ซี กดอ่าหัวใจให้เนาะพี่น้อง <coughs> ก็ขอบใจหลายๆเด้อเนาะ ขอบใจ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนแหละเนาะที่ว่า เอ่อเข้ามาเบิ่งไลฟ์หลิงเนาะ อ่าตอนนี้หลิงก็ไลฟ์มาได้อยู่ที่สิบหกนาทีปลายเลยพี่น้องเนาะ ก็บ่ยังบ่มี เอฟ ซี ทักทายเข้ามาเนาะ <laughs> หรือว่าเป็นแนวใดเนาะ บ่อยากเว้าบ่อยากลมนำสาวหลิงแล้วบ่เนาะ หรือว่าหลิงมาไลฟ์ดุหลายเนาะ มาไลฟ์ดุหลายก็เลยว่าโอ๊ย บ่อยากเว้านำดอกไลฟ์ดุโพด <laughs> ช่วงนี้เป็นช่วงที่กำลังดุมันแล้วก็กำลังเป็นช่วงฝึกฝนตัวเองเนาะพี่น้อง <coughs> เป็นช่วงฝึกฝนเจ้าของอยากให้เจ้าของเว้าเก่งเนาะพี่น้องก็เลยอ่าออกฝึกตัวเองให้ออกมาไลฟ์ดุๆแหน่เนาะพี่น้องก็เพื่อให้ตัวเองมีประสบการณ์แล้วก็เพื่อให้ตัวเองหั้นไลฟ์เก่งขึ้นเว้าเก่งขึ้นเนาะพี่น้อง แต่ก่อนแฮ่งขี้อายกว่านี้เนาะบ่กล้าเข้ากล้องเลยได้แต่ก่อนเนาะ เห็นหมู่ไลฟ์นี่ย่างผ่านนี่ยังบ่แนมเนาะพี่น้อง บัดมานี่เดี๋ยวนี้เนาะตัวเองก็มาฝึกตัวเองให้ไลฟ์เก่งให้เว้าเก่ง ญ้อนหยังก็ญ้อนอยากอ่ามาลมกับ เอฟ ซี เนาะ คิดฮอด เอฟ ซี เนาะ คิดฮอดอ่าพี่น้องป้องปายหมดซุผู้ซุคนเนาะที่เป็นกำลังใจให้หลิงหั้นแหละเนาะ หลิงก็อยากมาเว้ามาลมนำเนาะพี่น้อง จั่งใดก็ฝากพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้หลิงต่อไปเด้อพี่น้องเนาะ หลิงมานั่งท่า เอฟ ซี อยู่ประมาณ สามสี่ นาทีแล้วเนาะ แต่ก็ยังบ่มี เอฟ ซี ทักทายเข้ามาอีกเนาะพี่น้อง ก็มีแต่อ่านูริยะเนาะกับอ่าอ้ายมอสเนาะ อ้ายมอสเพิ่นทักทายเข้ามาเนาะ ก็ขอบใจเพิ่นหลายๆเด้อเนาะ สวัสดี เอฟ ซี ห้าคนเนาะที่เข้ามาใหม่เนาะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหลิงแหน่เด้อเนาะ เข้ามาทักทายหลิงแหน่ มาถามข่าวถามคราวก็ได้เนาะพี่น้อง ถ้ามานั่งไลฟ์คนเดียวบ่มี เอฟ ซี บ่มีพี่น้องมาโอ้มาลมนำก็หลิงก็สิได้ปิดไลฟ์เนาะพี่น้อง เพราะว่านั่งเว้าคนเดียวลมคนเดียวมันก็เงียบเหงา มันก็บ่ม่วนเนาะพี่น้อง ถ้ามี เอฟ ซี มาเว้านำก็ลมต่อเนาะพี่น้อง ลมยาวๆเลยก็ได้เนาะ ถ้ามี เอฟ ซี มาทักทายสบายดีเนาะพี่น้อง ສະນັ້ນหลิงก็สิได้ปิดไลฟ์ส่ำนี้เด้อพี่น้องเนาะหลิงก็สิได้เปลี่ยนเครื่องไปออกสวนเนาะพี่น้องเปลี่ยนสวนเปลี่ยนเครื่องเข้าสู่อ่าหน้าเวียกการเก็บกาเพของสาวหลิงเนาะพี่น้องขอบใจ เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเนาะที่เข้ามาเบิ่งไลฟ์หลิงเนาะแล้วก็ขอบใจ เอฟ ซี ที่กดไลค์ให้หลิงเนาะพี่น้องขอให้ เอฟ ซี ของหลิงหมดทุกคนเนาะมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกประการเด้อเนาะขอให้ เอฟ ซี สาวหลิงนี่เงินไหลนองทองไหลมาเนาะลูกค้าไหลเข้าถ้าผู้ใดเฮ็ดค้าขายกันเนาะฉะนั้นสิได้จบไลฟ์เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเนาะขอบใจหลายๆเด้อที่มาเบิ่งไลฟ์หลิงเนาะขอบใจที่มาโอ้ลมนำเด้อ เอฟ ซี เนาะบ๊ายบายพ้อกันใหม่ไลฟ์หน้าเด้อพี่น้อง